ไอ้ฝั่งนี้ไม่ได้ปักนานแล้วนะครับ มันเริ่มจะรกละ เดี๋ยวผมจะต้องเคลียร์ด้วยนะ เอาที่จุดเดิมๆก่อนนะ จะไม่ปัก จะไม่ถ่ายทำก็ไม่ได้เนาะ คิดถึงเพื่อนๆ ก็เลยอยากทำให้ดูนะ รออยู่เนี่ย เดี๋ยวไปแป๊บเดียว คนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ วันนี้มาค่ำหน่อย ค่ำเลย ค่ำมืดนะครับ ไม่มืดมาก มันมืดอันเนี้ย มันมืดฝนนะครับ ตอนนี้ก็จะ 6 โมงแล้วมั้งนะครับ เมื่อกี้ก็ไม่ได้กดกล้องถ่าย <laughs> รีบ ฝนตกหนักครับ ทางก็ไม่ดีนะ ทางเข้าน้ำท่วมหมดเลยนะครับ ไอ้ที่ทำงานยังไม่ตก แต่มาตกที่สวนนะ ตกหนักจริงๆนะครับ ตอนนี้น้ำมันยังไม่ขึ้นนะ แต่ทางน้ำท่วมแล้ว แต่ไม่รู้ว่าน้ำมันจะมาทีหลังหรือเปล่า เพราะปกติที่นี่น้ำจะมาทีหลังนะ ถ้าสมมติว่ามันจะมา ถ้ามันตกสักชั่วโมง 2 ชั่วโมงเงี้ย ตกหนักเงี้ย อีกประมาณ 2 ชั่วโมงเงี้ย 3 ชั่วโมงน้ำจะมาอีกทีหนึ่ง ตามหลังมาเริ่มเยอะขึ้นเนี่ยนะ แล้วทีนี้เดี๋ยว ผมว่าผมไปพอดีไปซื้อตับไก่มาแล้วนะ ได้หัวใจไก่มาลองมาปักเบ็ดดู กะว่าวันนี้จะไม่ปักนะครับ แต่ก็อดใจไม่ได้เนาะ ไอ้ที่ปักเมื่อวานที่ลูกปลานิลน่ะ ไม่กินสักตัว โอ้ ผมว่าแล้วมันเป็นเพื่อนกับปลาช่อนปลานิลนะ <laughs> มันเลยไม่กิน แต่เมื่อกี้ก็ได้ไปยกรอบไปดูรอบมานะ ว่ามันมีไหมมันก็มีปลากระดีอยู่ประมาณ 3-4 ตัวนะครับ แล้วก็จะลองปักดูนะ แต่ว่ามันมีหัวใจไก่ด้วย แต่หัวใจไก่นี่ผมว่าผมจะไปลองปักไอ้บ่อสระเก่าอะสระปลาไหลอะเนาะ เพราะไอ้สระนี่มันไม่ค่อยกินนะครับ ไปดูกันเลย เพราะว่ามันค่ำแล้วนะครับ ไปฝั่งนี้ไม่ได้ปักนานแล้วนะครับ มันเริ่มจะรกละ เดี๋ยวผมจะต้องเคลียร์ด้วยนะ เอาที่จุดเดิมๆก่อนนะ จะไม่ปัก จะไม่ถ่ายทำก็ไม่ได้เนาะ คิดถึงเพื่อนๆ ก็เลยอยากทำให้ดูนะ รออยู่เนี่ย เดี๋ยวไปแป๊บเดียว เบ็ดไม่น้อย เบ็ดไม่น้อย ผ่าครึ่งนะครับ อันนี้มันจะหมดเร็วพอๆไส้เดือนครับ <laughs> ปลาน้อยมันเยอะ แต่สระเก่านี่คือปลาน้อยเยอะกัน แต่เป็นพวกปลากระดีอ่ะ ปลากระดีมันเยอะ กิน ลุมกิน เบ็ดมีน้อยครับ เดี๋ยวผมลองหามาปักเพิ่มตรงนี้สักคันก่อน เดี๋ยวไปเขี่ยไว้ก่อน ปลากินบรรลัยเลย ตับไก่ หัวใจไก่ ปลาน้อย ไป ตูบน้อยครับ เดี๋ยวผมต้องหาเบ็ดก่อน ว่ามันมีปักไหม ว่าจะไปถอนที่ไหนมาได้เนาะ ก็ มืดค่ำแล้วนะครับ เงียบเหมือนเดิม แต่ สระเก่าที่ใส่หัวใจไก่อะยังไม่ได้ไปดูนะครับ คิดว่ามันคงจะหมด เพราะว่ามันปลาน้อยมันดึงเหลือเกิน นะ มันต้องรอปลาน้อยหลับนะ บ่อนู้นมันได้ลุ้น กับปลาไหลเนาะ ปลาไหลเยอะนะ เคยได้บ่อยเมื่อก่อนนะตอนนี้ลองดูเนาะ ก็รอมืดค่ำกว่านี้นะครับก่อไฟยุงเยอะมากฝนตกยุงเยอะจริงๆนะ แล้วก็ยังไม่มีอะไรให้เจ้าที่ด้วยวันนี้ ทางก็ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นปลากันก่อนดีกว่าเนาะ เป็นเพื่อนกันก่อนครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันครับ มาแล้วไปหามานะลุยน้ำลุยทางไม่ดีไปนะ เผื่อฟุกให้เจ้าที่เนาะ โอ้ยไฟก็จะดับยุงก็เยอะนะครับ โอ้ย ไฟก็จะดับ อุ้ย เจ้าที่เจ้าทางวันนี้มาปักเบ็ดเหมือนเดิม ขอ ปลาเยอะๆนะขอปลากินหน่อยวันนี้นะ ปลาไม่มีกินแล้วเด้อเอาขอหน่อยขอหน่อย จัดไป ไม่รู้ได้เปล่านะ โอ้ แค่ปวดหลังปวดแอวนะครับ ของเราบ้างนะ ไฟก็จะดับ ปลาก็เงียบไม่รู้เจ้าที่จะให้หรือเปล่านะครับวันนี้ ให้ทุกวันนะ จะขาดทุนแล้วเนี่ย <laughs> จะขาดทุนแล้วนะครับ จะขาดทุนแล้ว ลูกมันเนี่ยน้ำมันเก่ามีแต่ควัน ลุกแล้ว รอลุ้นนะครับ ถ้าไม่ได้ผมก็กลับนะเพราะว่า จริงวันนี้ ก็ไม่ได้ลุ้น คิดว่าจะได้เลยนะ ที่จะปักด้วยซ้ำนะครับแต่บังเอิญว่าวันนี้อาหารหมาหมดนะจะไปซื้อตับต้มให้มันได้หัวใจมา เดี๋ยวถ้ามันได้ยินเสียงก่อน เดี๋ยวค่อยไปดู แต่ตับไก่นั้นเดี๋ยวผมต้องไปดูเนาะ จะไม่เอากล้องไปเดี๋ยวถ้ามันดึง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 มันน่าจะได้เนี่ยผมกลับเอากล้องไปส่องเลยมันไม่ไกลนะ มาให้ดูว่ามันกินหรือไม่กินนะครับแต่รอ อีกนิดนึงนะ เดี๋ยวไม่ติดตามกันครับตอนนี้ ขอนั่งพักบ้างนะวันนี้มันก็ไม่ได้พักดีเท่าไหร่นะ เมื่อยนะครับ กินยาแก้ปวดเอวไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันครับ โอ้ย ดึกแล้วครับ โอ้โห หมดเหยื่อนะครับ ปลาน้อยมันเยอะเหลือเกินเนาะ ทำอะไรก็ไม่สะดวกเพราะว่าวันนี้มันก็ เหมือนใจมันไม่สู้นะ <laughs> งั้น ผมว่าผมขอตัวกลับก่อนแล้วกันเนาะโอ้วันนี้ก็ลงทุนอีกแล้วนะ แหม งั้นก็จะขอตัวกลับบ้านก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่า ไม่ไหวเติมเหยื่อเลยนะปลาน้อยมันเยอะเกินนะครับ และอีกอย่างหนึ่งมัน ก็ไม่สามารถอยู่ดึกได้แบบวันหยุดนะ เดี๋ยวเอาไงเดี๋ยวคือ ผมลองได้เติมเหยื่อไว้นะครับแล้ว มาติดตามพรุ่งนี้แล้วกัน เนาะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ โอ้ ถ้าเมื่อวานเนี่ยไอปลาช่อนใหญ่ไม่หลุดนี่หลุดมือลงน้ำเนี่ย โอ้ ผมคงจะไม่ปักแล้ววันนี้ยังมีปลากินอยู่ครับแต่มันหลุดน้ำแล้วไงอีกตัวหนึ่งก็กินไปแล้วไง นะครับก็เลย ต้องมาหาอาหารเพิ่มนี่แหละนะครับ คิดถึง เพื่อนๆหลายคนเนาะ เข้ามาดูเข้ามา ติดตามนะครับโอ้มีหลายคนนะขอบคุณมากนะครับ ก็คนบ้านนอกอยู่ในเมืองเนี่ย โอ้ควัน ก็ยังมา ที่แห่งนี้ทำมาหากินแห่งนี้นะหลังเลิกงานนะครับแล้วก็วันหยุดนะครับ ไม่ได้ไปไหนเลยนะ เอาว่าเดี๋ยวกลับบ้านก่อนแล้วก็ถ้ามีอะไรอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ ว่า เป็นไงนะครับ ก็นี่ ทั้งรอทั้งไปดูแล้ว ไม่ work นะครับฝนมันตกหรือเปล่ามันได้น้ำหรือว่า อย่างปลากระดีที่ใส่ไปเนี่ยไม่กินเลย นะไม่รู้มันไปเป็นเพื่อนกันหมดทั้งสระหรือเปล่าไม่รู้นะทั้งที่ว่าปลากระดีได้ในนา <laughs> เนาะ ครับ แล้วไงก็ขอขอบคุณนะครับคนที่เข้ามาดูนะครับแล้วก็ กดติดตามเป็นเพื่อนกันนะครับ ยังไงก็ เจอกันใหม่เนาะกับคลิปหน้านะฮะ แล้วเจอกันครับกลับบ้านก่อนเนาะสวัสดีครับ